เอาละค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ให้คุณผู้ชมไปดู พี่โอครับไปดูไปดูเพื่อนบ้านเราบ้างกันดีกว่า
ครับ
นะคะ เพราะว่าที่กรุงพนมเปญก่อนหน้านี้
ไปดูที่ อ่าอ่า
ก็มีการประกาศเคอร์ฟิวไปแล้วที่พนมเปญกัมพูชา แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ค่ะ ทางคณะทำงานเฉพาะกิจป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่คล้ายๆกับบ้านเราอันนี้ของสปป.ลาว
ครับ
เมื่อวานเขาประชุมกันสุดท้ายเนี่ยเขามีการกำหนดเลยค่ะว่าล็อกดาวน์เวียงจันทร์
เออ
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษายนไปจนถึง ห้า พฤษภาคมพี่โอ
ครับ
คือหลักการล็อกดาวน์เนี่ยก็คือห้ามเดินทางเข้าออกเมืองหลวงประชาชนเนี่ยให้อยู่กับบ้าน
อ่า
ยกเว้นออกไปซื้อยาหรือว่าซื้ออาหาร ข้าราชการทำงานที่บ้านจัดเวรเข้าสำนักงาน ห้ามกิจกรรมรวมกลุ่มคนหมู่มาก ปิดสถานบันเทิงร้านอาหารนะคะ
อ่า
ธนาคารปั๊มน้ำมันอะไรพวกนี้ยังเปิดอยู่ แต่ว่าพี่โอทราบไหมคะว่าสาเหตุที่เขาจะต้องออกมาแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่ามีการติดเชื้อนะคะ รายใหม่ที่พุ่งสูงขึ้นกว่าเดิม
อ่า
กว่าเดิมของเขาเนี่ยก็คือว่าวันที่ ยี่สิบ เมษายนเขาติดทั้งหมด ยี่สิบแปด คน
นี่เธอเธอกำลังพูดถึงล็อกดาวน์อยู่ที่ประเทศลาวใช่ไหมเวียงจันทร์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ใช่กัมพูชานะ
ใช่ค่ะ ที่เวียงจันทร์
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือที่เวียงจันทร์ค่ะพี่โอ แต่ว่ากัมพูชาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือล็อกดาวน์ไปแล้ว
อ่าอ่า ครับ
มาถึงที่เวียงจันทร์เนี่ยเขาติด ยี่สิบแปด คนเท่านั้นเอง เขาบอกเขาล็อกดาวน์ทันที
อ่า
และ ยี่สิบแปด คนนี้ที่เกิดขึ้นมาจากการสังสรรค์
ครับ
แล้วก็รวมถึงสถานบันเทิง
เออ เออ
ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ
เออทุกคนก็อยากใช้ชีวิตปกติแต่ว่าการใช้ชีวิตปกติมันมีความสุ่มเสี่ยงลาวติดทั้งหมดยี่สิบหกคนกลัวว่ายี่สิบหกคนจะเป็น
ค่ะ
super spreader ที่กระจายออกไปยังวงกว้างในชุมชนต่างๆและจะทำให้การกวดขัน
อืม ค่ะ
มันลำบากมากขึ้นประกาศล็อกดาวน์หยุดเมืองหยุดการเคลื่อนย้ายคนสิบสี่วันดูซิว่ายี่สิบหก โหยี่สิบหกคนจะเป็นเช่นไรมันจะกระจายตัวไปไหม นะการตัดสินใจเนี่ย
ใช่ใช่นะคะ
จึงมีผลสำคัญคุณวิลาสินีบ้านเรารัฐบาลบอกว่า
ใช่ค่ะ
อึดอัดมาสองปีแล้วไม่ได้เที่ยวสงกรานต์ปล่อยสงกรานต์ทีเดียวเป็นไงล่ะเราไม่เคยทะลุพันตอนนี้เรื่องพันเหรอ จิ๊บจิ๊บ
ค่ะ อ่ายังรับมือได้อยู่กับโรงพยาบาลสนามนะคะ
<laughs> เออ